สวัสดีพี่ๆน้องๆลุงป้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าวันนี้แสงทองสองทางก็มาพร้อมกับคำตอบและก็คำถามหลายๆคำถามที่พี่น้องติดต่อสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเหรียญสิบบาททั้งสี่ปีพศนี้วันนี้จะเป็นอย่างไรให้ติดตามรับข้อมูลรายละเอียดต่างๆในคลิปวิดีโอทั้งสี่ปีพศ เรามีความต้องการ เหมือนกันและก็อีกหลายๆท่านก็กำลังมองหาเช่นเดียวกัน ในอนาคตข้างหน้าเหรียญชนิดราคาสิบบาทหลายๆปีพศ จะเป็นสิ่งที่นักสะสม ต้องการและก็กำลังมองหากันนะครับหลายๆท่านอาจจะมองเห็นคุณค่าหลายๆท่านอาจจะมองไม่เห็นคุณค่านะครับบางคนบอกว่าเป็นเพียงเศษเงินเศษสตังค์เท่านั้นเองจะมีราคาค่างวดอะไรนะครับเอาละอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับความรักความชอบของแต่ละคนมันบังคับกันไม่ได้เนาะพี่น้อง เหมือนกับ เงินตราโบราณสมัยก่อน คนที่เก็บคนที่เห็นคุณค่าใน ยุคใหม่ๆ ก็ราคานั้นแตะไม่ได้นะครับ คนที่ไม่ได้เก็บก็ได้แต่โอดโอยน่าจะเก็บตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะครับอันนั้นก็ อ่าพี่น้องก็คิดเอาเองนะครับพี่น้องจะเราจะเก็บสะสมอะไรไม่จำเป็นต้องให้ใครจูงเนาะทำเพราะความรักความชอบของตัวเองนะครับ การเก็บสะสมไม่ใช่เก็บสะสมเพียงแค่วันสองวันแล้วมันจะมีราคาค่างวดนะครับพี่น้อง บางคนเก็บเป็นห้าปีสิบปียี่สิบปีสามสิบปีเนาะอ่ามันก็ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เป็นเรื่องปกตินะครับพี่น้อง เอาละนะครับก่อนที่เราจะไปพูดคุยทั้ง สี่ปีพศก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นนะครับพี่น้องเพื่อเปิดรับข้อมูลทั้งหมด จากทางช่องของเรานะครับไม่ว่าเราจะลงคลิปใดข้อมูลอะไรท่านก็จะได้รับข้อมูลทันท่วงทีนะครับพี่น้อง พร้อมแล้วเราไปที่ข้อมูลการติดต่อสื่อสารกัน
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่า หรือพระเครื่องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยสำหรับคลิปใหม่ๆที่แสงทองสองทางมีการประกาศรับออกไปบางรุ่นบางอย่างบางเหรียญ บางปีพศอาจจะมีความต้องการใน จำนวนจำกัดท่านกดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับท่านใดที่มีเหรียญกระสาบหมุนเวียนที่มีสภาพ สวยๆว่ามีลวดลายต่างๆที่สวยงาม น่าเก็บสะสมนะครับอย่าลืมนะครับติดต่อเรามา สำหรับเหรียญกระสาบหมุนเวียนที่ผลิตตั้งแต่รัชกาลที่สามเป็นต้นมาจนถึงรัชกาลที่เก้า ไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่เป็นปกติหรือว่าเหรียญที่ผิดปกติจากกระบวนการผลิต หรือธนบัตรพระเครื่องต่างๆเรายินดีพิจารณาสำหรับเหรียญที่มีความโดดเด่นและความสวยงาม ให้ในราคาที่สูง สำหรับเหรียญกระสาบหมุนเวียน อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามและ ที่อยู่ติดต่อสำหรับเหรียญ ของเรา
เรามาที่เหรียญสิบบาทเหรียญแรกก่อนนะพี่น้องอ่าเราใช้เวลานานไปแล้วนะครับอ่าเหรียญสิบบาทนะครับเป็นเหรียญกระสาบโลหะสองสีที่ทุกคนนั้นคุ้นเคยกันดีอยู่หลายปีพศด้วยกันที่ ถือได้ว่ามีราคาการประเมินนั้นสูงและก็มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันสูงนะครับบางคนนะครับมีคำตอบมีคำถามของพี่ๆน้องๆนะครับหลายๆคนที่สอบถามเข้ามาว่า แสงทองเหรียญ ยู เอ็น ซี เนี่ย ใครเป็นคนประเมินนะครับเขาประเมินกันยังไงนะครับเอาล่ะนะครับพี่น้องหลายๆคนก็คงเป็นอ่า เอฟ ซี ใหม่เนาะบางคนเพิ่งจะเข้ามารับข้อมูลเหรียญกระสาบนะครับหันมาเก็บสะสมเหรียญกระสาบบางคนก็ หลายๆคนเป็นนักสะสมแล้วอาจจะรู้ ตื้นลึกหนาบางอยู่นะครับเอาละนะครับ เหรียญกระสาบนี้นะครับพี่น้องการประเมินเราไม่ได้ทำการประเมิน ยู เอ็น ซี นะครับเพราะว่าอ่าเป็นทรัพย์สินของแผ่นดินเนาะเงินตราเนี่ยเป็นทรัพย์สินของแผ่นดินเพราะฉะนั้นการประเมินจะต้องเป็นของหน่วยงานรัฐนั่นเองนะครับทำเป็นการประเมินดังนั้นข้อมูลจำนวนเหรียญการผลิตเหรียญกระสาบหมุนเวียนเนี่ยนะครับเป็นการรวบรวมโดยสำนักกษาปณ์กรมธนารักษ์แยกตามปีงบประมาณที่ผลิตนะครับซึ่งในบางปีอาจมีความคลาดเคลื่อนนะครับพี่น้องไม่ตรงกับปีพศหน้าเหรียญนั่นเอง ราคาซื้อขายจึงใช้สถิติจำนวนเหรียญที่พบหมุนเวียน นะครับประกอบจริงในท้องตลาดนะครับร่วมในการประเมินเหรียญ เป็นสำคัญนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นปีพศไหนที่ผลิตน้อย นะครับโอกาสที่จะพบในระบบหมุนเวียนนั้นก็เลยน้อยตามดังนั้นราคาการประเมิน ยู เอ็น ซี ก็เลยสูงนะครับปีนั้นก็จะเป็นปีพศที่มีราคาที่สูงนั่นเองนะครับ จะแตกต่างจากที่มีการผลิตออกมาเยอะๆแล้วก็นำเอาออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนนะครับการจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันนั้นมีเยอะมองเห็นเยอะนะครับพี่น้องตรวจสอบแล้วเห็นเยอะในตลาดหมุนเวียน ดังนั้นปีพศนั้นก็เลย มีราคาการประเมินที่ต่ำนะครับพี่น้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับหลักการในการประเมินนะครับถึงแม้ว่าบางปีพศผลิตออกมาเยอะก็จริงหนึ่งร้อย สองร้อยล้านนะครับแต่ไม่ได้นำเอาออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนดังนั้นการประเมิน ยู เอ็น ซี ก็สูงขึ้นเป็นปกตินะครับเพราะว่าไม่เห็นในระบบหมุนเวียนนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นเหรียญสองบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบก็เหมือนกันนะครับถึงแม้จะผลิตออกมา ร้อย สองร้อย ล้านแต่ไม่ได้นำเอาออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนดังนั้นในระบบหมุนเวียนนั้นไม่เจอนะครับหรือว่าเจออาจจะมีน้อย ก็เลย การประเมิน ยู เอ็น ซี เขาก็เลยสูงนะครับอ่ะเรามาที่เหรียญของเรานะครับ เหรียญสิบบาทปีนี้ที่พี่น้องติดต่อสอบถามเข้ามาเยอะมากนะครับอ่าบางคนนั้นหลงนะครับหลงทางระหว่างปีสามเก้าของเหรียญกาญจนาภิเษกกับปีสามเก้า หมุนเวียนนะครับที่แสงทองสองทางเปิดรับนะครับพี่น้องไม่ใช่เหรียญ กระสาบที่ระลึกหมุนเวียนนะครับแต่เป็นเหรียญตัวนี้ นะครับพี่น้องถ้าเกิดว่าพี่น้องมี สภาพที่สมบูรณ์และสวยงามของเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ สภาพสวยงามนะครับน่าเก็บสะสมก็สามารถติดต่อสอบถามแสงทองสองทางมาได้นะครับในราคานั้นก็ อาจจะให้ สูงพอได้เช่นเดียวกันนะ ยู เอ็น ซี เขาประเมินเอาไว้ที่สองร้อยห้าสิบบาท นะพี่น้องยอดการผลิตนั้นเขาผลิตออกมา สิบเจ็ดล้านแปดหมื่นหกพัน เหรียญนะครับสำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าซึ่งจะแตกต่างจากเหรียญกาญจนาภิเษกนั่นเองเนาะหลายๆท่านบอกว่าปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แต่ก็ส่งรูปเหรียญกาญจนาภิเษกเอามาให้ดูนะครับพี่น้องเป็นแบบนี้นะครับเหรียญที่เราต้องการนะครับก็คือเหรียญหมุนเวียนนั่นเองนะครับไม่ใช่เหรียญ ที่ระลึกหมุนเวียนนะครับไม่ใช่เหรียญแบบนี้ นะครับพี่น้อง ไม่ใช่เหรียญตัวนี้นะครับแต่เป็นเหรียญตัวนี้ อ่าเข้าใจตรงกันนะครับพี่น้องหลายๆท่านก็สับสนเนาะปีสามเก้า มันมี สองแบบด้วยกันนะครับแบบหมุนเวียนกับที่ระลึกหมุนเวียนนะครับพี่น้องนี่คือปีสามเก้านะครับส่วนราคานั้นอยู่ที่สภาพเหรียญนะครับเพราะว่าปีสามเก้านั้นเขาผลิตแล้วก็นำมาออกมาใช้จ่าย ในระบบหมุนเวียนนะครับและมาปีพศนี้นะครับลักษณะไม่ต้องพูดถึงนะครับพี่น้องอ่าเหมือนกันทั้งหมดนะครับสำหรับเหรียญ สิบบาทหมุนเวียน อันนี้จะเป็นปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับปีสามหกนั้นก็ถือว่าการประเมินนั้นสูงพอได้เช่นเดียวกันนะครับยอดการผลิต สิบล้านห้าแสนห้าหมื่นหกพัน เหรียญนะครับ ยู เอ็น ซี เขาประเมินอยู่ที่สองร้อยบาทแต่ถ้าพี่น้องมีลักษณะเหรียญของปีพศนี้ในลักษณะที่สมบูรณ์และสวยงามนะครับถึงแม้จะผ่านการ ใช้งานมาแล้วนะครับสภาพสวยๆลวดลายต่างๆชัดเจนนะครับก็สามารถถ่ายรูปส่งมาให้แสงทองสองทางได้เลยนะครับส่วนราคาเดี๋ยวค่อยคุยกันเมื่อเห็นสภาพเหรียญนะครับพี่น้อง ไปเลยนะครับพี่น้อง เหรียญนี้เช่นเดียวกัน เหรียญนี้ผลิตออกมาหนึ่งร้อยล้าน เออพี่น้องนะครับเป็นเหรียญปีพศไหนพี่น้องดูนะครับความโดดเด่นและความสวยงาม เราจะหาในลักษณะเหรียญลักษณะแบบนี้ค่อนข้างยากมากสำหรับเหรียญปีพศนี้นะครับ สภาพนั้นเราจะหาลักษณะแบบนี้ยากมากๆซึ่งหลายๆคนก็อาจจะมีอยู่ในมืออยู่แล้วนะครับนั่นก็คือเหรียญ สิบ บาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับที่พี่น้องสอบถามมาเยอะมากเลยเหรียญปีพศนี้รับซื้อหรือเปล่าเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับสภาพสึกหรอนั้นแสงทองสองทางยังไม่เปิดรับนะครับ ถ้า ลักษณะเทียบเท่า ยู เอ็น ซี หรือว่ายังมีสภาพประมาณนี้นะครับพี่น้อง เหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ถ้ายังมีสภาพอยู่ประมาณนี้แสงทองสองทาง รับนะครับยินดีรับกับพี่ๆน้องๆนะครับสภาพประมาณนี้นะครับพี่น้อง ส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นในลักษณะที่สึกหรออย่างมากมายเลยทีเดียวสำหรับเหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับหาลักษณะประมาณนี้ค่อนข้างยากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าพี่น้องมีนะครับก็สามารถส่งรูปภาพชัดๆนะครับขอให้เป็นรูปภาพของพี่ๆน้องๆถ่ายเองนะครับอย่าไปก๊อปปี้เอารูปภาพที่อื่นมาลงนะพี่น้องขอร้องนะครับ ดังนั้นนะครับเหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นี้ยอดการผลิตนั้นหนึ่งร้อยล้านเหรียญนะครับแล้วก็นำมาออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนนั้นเต็มอัตราเลยทีเดียวนะครับ ถ้ามีลักษณะเทียบเท่า ยู เอ็น ซี นะครับหรือว่าสภาพสวยๆแสงทองสองทางยินดีให้ในราคาเหรียญละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาท นะครับพี่น้อง ตั้งราคาเล้งไว้ให้นะครับ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทสำหรับเหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับนี่คือปี สามสิบสอง และอีกปีสุดท้าย นะครับปีสุดท้ายนั้นก็คือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ครับ ปี สามสิบแปด นี้ ถึงแม้จะผลิตออกมาและ พี่ๆท่านๆนั้นก็เห็นในระบบหมุนเวียนค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด แต่ถ้ามีลักษณะเทียบเท่านะครับหรือว่าความสวยงามโดดเด่นในลวดลายต่างๆนะครับลวดลายต่างๆนั้นชัดเจนไม่ลบเลือน ปีพศนี้ก็ยินดีรับ นะครับพี่น้อง ยินดีรับกับพี่ๆน้องๆนะครับอาจจะรับได้ไม่ทั่วถึงนะครับเพราะว่าแสงทองสองทางเองก็ไม่ได้มีงบประมาณอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเป็นเพียงนักสะสมที่ชอบในลวดลายต่างๆเท่านั้นเองนะครับคงไม่ว่ากัน ถ้าเกิดว่าแสงทองสองทางรับซื้อได้ไม่ทั่วถึงนะครับท่านใดที่แสงทองสองทางติดต่อกลับก็แสดงว่าแสงทองตัดสินใจรับเหรียญของท่านนะครับอ่าถ้าเกิดว่าท่านใดที่แสงทองสองทางไม่ได้ติดต่อกลับหรือว่าไม่ได้ อ่า ตอบกลับนะครับไม่ได้ตอบกลับก็แสดงว่า แสงทอง ได้เหรียญครบนะครับได้เหรียญครบแล้วอ่าก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ แสงทองสองทางคงจะรับซื้อกับทุกๆคนทั่วประเทศคงเป็นไปได้ยากนะครับพี่น้องอ่าอันนี้ก็หวังว่าพี่น้องคงจะเข้าอกเข้าใจแสงทองสองทางนะครับพี่น้องอ่าต้องการมาเพียงแค่ สะสมเท่านั้นเองนะครับไม่ได้ซื้อมาเพื่อจะเอาไปเก็งกำไรอะไรนะครับพี่น้อง เอาละนี่คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับและก็อีกสามปีพศเนาะที่ หลายๆท่านนั้นติดต่อสอบถามเข้ามานะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญของพี่ๆน้องๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าคงจะเป็นข้อมูลให้กับพี่ๆน้องๆได้บ้างนะครับสำหรับเหรียญที่มีราคาการประเมินที่ต่ำกว่าสี่ร้อยบาทนะครับอันนี้ก็ฝากทุกๆท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ